ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนต่อสาย ช็อคลีดนะครับกับสาย พี อี ครับซึ่งนานาบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่เราสำหรับอันนี้สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อนะครับ อันนี้เขาต่อแบบอะไรนะ G นะ
เอฟ จี Knot
เอฟ จี Knot นะครับผมจำภาษาอังกฤษไม่ได้เอาไปว่ามันต่อแบบนี้แล้วกันนะครับอ่ะมากันเลยครับเราอันดับแรกเราต้องมีสายนะครับช็อคลีด แล้วก็ไอ้นี่ พี อี นะครับ เริ่มต่อเลยครับอันนี้ ช็อคลีดอันนี้ พี นะครับ วิธีแรกนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยพับสายนะครับให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยสัก เนี่ยเนี่ยสักประมาณฝ่าฝ่ามือนึงก็ได้นะครับหรือว่าเลยนิดๆนะครับทำอย่างนี้นะครับ แล้วนิ้วก้อยแล้วเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยทางนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้นะเอาอย่างนี้พออันนี้เนี่ยพอนะครับ แล้วนิ้วก้อยแล้วเนี่ยพันนะครับพันพันสายเนี่ยครับนิ้วก้อยไป สักรอบสองรอบอะไรเงี้ยอ่ะนะครับให้เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะเนี่ยเอานิ้วเนี่ยแย่เข้าไปครับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งแย่นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่แล้วเราก็เอานิ้วเนี่ยกดไว้นะครับไม่ให้มันหลุดนี่เป็นอย่างนี้ โอเคนะครับส่วนต่อไปสาย ช็อคลีดนะครับ จับสายช็อคลีดอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานี้นะครับใจเย็นนะครับวางลงไปก่อน แล้วพยายามดึงลงนิดนึงนะครับแล้วให้บิดมือนะครับบิดอย่างนี้ฟึบนี่หนึ่งรอบ ครับแล้วยกขึ้นมา บิดอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็กดลงบิดอีกหนึ่งรอบถ้าตัวนี้มันหลุดเราก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็พันไม้แค่นั้นเอง นี่นะครับ แล้วก็บิดอย่างนี้นะครับ บิด พยายามยกขึ้นยกลงนี่ครับแล้วบิด บิด นะครับลงบิด ดันขึ้น แล้วก็บิด กดลง แล้วก็บิดนะครับดันขึ้นแล้วก็บิด ลง บิด ขึ้น บิดโอเคนะครับเราจะบิดไปสักสิบรอบนะครับสิบหรือสิบห้ารอบยี่สิบรอบเราก็แล้วแต่ที่นั้นคิดว่าแบบเฮ้ยอยากให้มันยาวอยากเท่นะครับ ก็เอาผมสมมุติผมผมผมได้มาสักสิบรอบแล้วกันผมก็ปล่อยอย่างนี้นะครับปล่อยมาเลย นี่ ทีนี้วิธีการเก็บสายนะครับ นานาถ้าแบบว่านานาแบบว่าเฮ้ยมันเก็บลำบากนานาเอาเท้าเราเนี่ย มาพันไว้ครับนี่เลย เท้าผมอาจจะดูสึกดีไปหน่อย นะ พันไว้ครับพันไว้นี่นะครับเป็นอย่างนี้ นี่คู่นี้แล้วก็ นี่นะครับขึ้นบนนะครับแล้วนักเหล่านาก็ลอย เข้ามาในรูนี้นะครับแล้วดึง นี่เมื่อกี้เราขึ้นใช่ไหมครับเมื่อกี้เราขึ้น ต่อไปแล้วลงล่างบ้างครับลงล่าง ขึ้นมาครับแล้วก็เสียบ เข้าไปในรูนี้นะครับ รูนี้ฟึบลงไป แล้วก็ดึงนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นบน ขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วก็ดึงเอาเข้าในรูแล้วดึงนะครับให้มันอยู่ติดกันอย่างนี้นะฮะ ลงล่างบ้างนะครับ ลงล่างนะครับแล้วก็ดึง ขึ้นบนนะครับแล้วก็ดึง สมมุติว่านะทำประมาณสัก ห้าครั้งนะครับเราจะเก็บทีนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนการเก็บสายให้มันเนียนที่สุดนะครับวิธีง่ายคือจับอย่างนี้นะครับ นะนะจับอย่างนี้นะครับแล้วก็พัน นะครับจับทับทับเส้นนี้นะครับ สัก สี่รอบก็ได้หนึ่ง สอง สามนะครับสี่อ่านะครับสี่ได้ปุ๊บนะนะจับเส้นนี้ไว้นะครับจับเส้นที่มันหยุดไปเนี่ยไว้ให้มันคู่อย่างนี้ แล้วจับตรงนี้นะครับหมุนส่วนทางกลับไปหนึ่ง สอง สามนะครับหมุนส่วนทางกลับแค่สามรอบให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันหลวยอย่างนี้นะ นานาก็ดึงครับดึงเส้นนี้ดึงเส้นนี้ นะครับค่อยๆดึงค่อยๆดึง ค่อยๆดึงไปนะครับเห็นไหมนะครับมันจะเก็บแล้ว นี่ นะครับเก็บรอยแล้วก็ดึง ดึงให้ตึงๆดึงนะครับ อืมนะครับแล้วก็ลองดึงคู่ดู อ่ะนะครับ นี่เราก็ได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลยครับวิธีนี้ แล้วถามนานาบางคนบอกเฮ้ยหลุดเปล่า ผมรับประกันครับว่าฉลามลากยังไม่หลุดเลยฮะนอกจากขาดเท่านั้นนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็เอาไฟแช็กนะครับหรือว่าสายตัด ตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟแช็กลน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราโอเคโอเคขอบคุณครับนี่นะครับตัดอย่างนี้เลย ตัดมินๆอย่างนี้ อ่า ได้ไหม แล้วก็ตัดตรงนี้ครับมองเห็นไหมครับอ่ะตัด ตัดตรงนี้เลย อืม อ่ะตัดเสร็จปึ๊บเหลือใช่ไหมไฟแช็กครับ นี่ครับ ตอนลงไฟแช็กนะครับนานาก็ลืมว่าจับให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าหล่นอย่างนี้อาจจะขาดได้นะครับ นานาก็พับกลับอย่างนี้นะฮะให้มันเหลืออย่างนี้นะครับแล้วลนนะครับ ลนอย่างนี้นะค่อยๆลนใจเย็นๆนะครับนานา พอมันเริ่มเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ฟึบ นานากดเลยครับ นี่มันก็จะเป็นบาร์ไว้นะครับกันสายหลุดได้ด้วย ส่วนฝั่งนี้นะครับ เหมือนกันนะครับจับอย่างนี้แล้วลนนะครับ อ่ะนะครับแปะปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อยครับเป็นการอันเสร็จเรียบร้อยตีไม่ติดไกด์แน่นอนครับ ตีเอาไปไม่สะดุดไกด์นะครับแบบวิธีนี้ แบบ เอฟ จี นะครับ อันนี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับกับการต่อ สายช็อคกับสาย พี อี นะครับก็ฝากติดตามนะครับพวกเรากบ สายออน Fishing Thailand นะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่อง Facebook นะครับก็ฝากอีกเรื่องนึงครับก็ท่านใดที่ต้องการจะซ่อมรอกนะครับซ่อมรอกท่านพังหรือว่าต้องการล้างรอกนะครับก็ติดต่อได้สองช่องทางนะครับก็คือช่องทางแรกก็คือติดต่อ บ่อนอก Fishing นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึงก็คือ Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือก็ติดต่อกบสายอ่อนฟิชชิ่งก็ได้นะครับ เราสามารถซ่อมรอกล้างรอก แล้วก็ดูแลรอกของท่านได้นะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผม เดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ